ตั้งแต่เทียเป็นเด็กเติบโตอยู่ที่ภูเก็ตเนี่ยคือแม่พ่อเทียก็มีธุรกิจส่วนตัวเป็น business เป็นรีสอร์ทอะค่ะ ซึ่ง สิ่งที่เทียทำตั้งแต่เด็กแบบเด็กมากๆประมาณ 3 4 5 ขวบเนี่ยก็คือเทียก็จะทำ performance ทำโชว์ต่างๆ ให้แบบแขกให้แม่พ่ออะไรเงี้ยเห็น ไม่ว่าจะเป็นการแสดงแล้วก็มี puppet show ที่เคยทำอะคือหนูเป็นคนที่แบบ creative มากๆตั้งแต่เด็ก เห็นว่ามันมีโอกาสหนึ่งที่มาแล้วมันเป็นเวที Miss Teen Thailand นะคะ มันถือว่าเป็นโอกาสที่ดี แล้วแม่หนูก็พอเห็นเงินรางวัลเนี่ย <laughs> แม่บอกว่าต้องไปค่ะลูก ก็คือโดนบังคับสุดๆว่าต้องไปประกวดเวที Miss Teen Thailand พอมันมีรายการหนึ่งชื่อว่า Asia's Next Top Model อ่ะหนูแบบอยากทำมากๆ พอประกวดนั้นเสร็จปุ๊บ ก็มี The Face Thailand ที่ประสบความสำเร็จมาก ๆ ในประเทศไทยแล้วก็อยากทำเหมือนกันที่ผ่านมาที่ประกวดมาคือแบบ The Face Thailand Season 3 มันคือสิ่งที่หนูต้องการที่สุดในชีวิต ด้วยความที่เทียได้มง Miss Teen Thailand แล้ว มันเหมือนกับว่าเราคือเหมือนเรา pressure ตัวเองมากเกินไป จนมันเห็นได้ชัดเจนมากตอนเทียประกวด The Face Season 3 ก็พอมา The Face Season 4 ก็รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นรู้สึกสบาย ตอนนั้นก็รู้สึกแบบ enjoy มากขึ้นซีซั่นนั้นหนูก็ได้เดิน Final Walk หนูก็ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำ แล้วมันก็ไปชนกับโควิด แล้ววงการบันเทิงนี่น่าจะเป็นแบบสิ่งแรกที่ถูกตัดออกไปแบบ100%ตัดสินใจกระทันหันมากๆ แล้วก็บินไปอยู่อเมริกาไปอยู่ลอสแอนเจลิสเป็นปีนะคะ ปีที่แล้วก็ประเทศไทยมันก็เริ่มแบบปลดเรื่องโควิด ก็เลยตัดสินใจมาประกวด Miss Grand Phuket อะค่ะ
หมายเลข7เทียทวีพาณิชย์พันธุ์
มันเหมือนมันเป็น humbling experience อีกรอบหนึ่งอะยิ่งถ้าเกิดไม่ได้มงจังหวัดอะคือก็จะรู้สึก fail มากๆอะ ก็จริงๆแล้ว อีกหนึ่งสาเหตุที่เทียเลือก Miss Grand ก็เพราะว่าที่แน่อยู่แล้วก็คือ Miss Grand เป็นเวทีที่สร้างรายได้ให้กับนางงามได้เยอะมากๆ สิ่งที่หนูได้มาจากการประกวด Miss Grand Thailand มากกว่าก็คือ มันทำให้หนูฝึกพูดภาษาไทยให้มันชัดขึ้นให้มันคล่องแคล่วมากขึ้น แล้วก็เรื่อง speech จะเป็นสิ่งที่หนูกลัวมากอ่ะอันนั้นก็อีกสิ่งที่แบบโหทำไปแล้วปุ๊บก็รู้สึกว่า เฮ้ยแบบเก่งนะเว้ยเออมึงเก่งนะไอเทีย <laughs> อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ทำไมถึงพี่ณวัฒน์ถึงเลือกให้เทียไป Miss Tourism International อันนี้ก็ไม่แน่นะหนูอันนี้ก็ไม่แน่ใจจริงๆ อันนี้คือพูดตามตรง เพราะว่าขนาดพี่ณวัฒน์ก็ยังพูดเลยตอนที่หนูกลับมาจากมาเลเซีย คือเขาก็ไม่ได้คิดว่าหนูจะมง <laughs> เทียต้องปรับ character ตัวเองแบบค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะ คือเทียไม่ได้เป็นคนที่เรียบร้อย แล้วก็ไม่ได้เป็นคนที่ คือเทียเป็นคน fierce มากๆถ้าเกิดว่าเราไปดู IG ของเทียเนี่ยก็คือแบบให้มันเห็นชัดเจนอยู่แล้วว่าเราชอบใส่บิกินี่ชอบแบบใส่ชุดที่มันรัดๆโชว์อะไรอย่างเงี้ยแบบ character ของเรามันค่อนข้างชัดเจน ก็อันนั้นก็เป็นข้อหนึ่งที่รู้สึกว่าแบบค่อนข้างที่จะยากแล้วก็เป็นอุปสรรคของหนู เพราะว่าหนูก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบว่า เรียบร้อยอะไรแบบยิ้มแย้มตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ ตอนแรกเทียคิดว่าจะไม่ได้เข้ารอบเลยด้วยซ้ำเพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยคือได้รางวัลพิเศษกันเยอะมาก เทียไม่ได้สักอันหนึ่งซึ่งนี่ก็แบบฉันตูบแน่เลยถ้าเกิดว่าไม่ได้มงใหญ่ก็คือตูบเลยนะ แต่พอประกาศไปก็โอ้โหกรี๊ดหนูกรี๊ดดังมากกรี๊ดดังจริง ๆ พอเขามอบมงเสร็จปุ๊บมันก็มีภาพที่มารีมาแบบไทยส่งมงให้ไทยอ่ะรู้สึกแบบเฮ้ยโคตรภูมิใจแบบแต่สิ่งที่ทำให้เรายิ่งแบบช็อกกว่านั้นก็คือช็อกกว่าการได้ตำแหน่งเวทีโลกก็คือเราอ่ะเป็นคนคนแรกอ่ะในวงการบันเทิง หรือว่าในวงการนางงามอ่ะที่สร้างประวัติศาสตร์ใหม่ที่ B2B อ่ะคือมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยอ่ะนั่นเป็นสิ่งที่หนูทำอ่ะแล้วก็แบบ เฮ้ยมันเลิศจริงๆอ่ะไม่ได้คิดว่าแบบจะได้เจออะไรแบบนี้ อันนี้คือพูดตามตรงนะ เรามาประกวดทุกอย่างมันก็คือคะแนนอะเราเข้าห้องดำอ่ะนะมันเป็นแบบ กิจกรรมที่ค่อนข้างแบบ very important กับการตัดสินใจคำถามที่เทียได้ก็คือ ถ้าเกิดว่าคุณไม่มงคุณจะเลือกใคร หนูก็ตอบประเทศไหนสาเหตุ เพราะอะไรอะไรเงี้ยพอเราก็อธิบายไปเราก็ต้องกลับไปเชื่อมโยงพูดถึงตัวเอง หนูก็เลยพูดว่าแบบ เนี่ยเทียอายุ 27 แล้วก็คงแบบไม่สามารถที่จะประกวดเวทีอื่นแล้ว เราก็เลยอยากจะแบบปิดท้าย my pageant career ด้วยตำแหน่งนี้คือมันแบบจะ so amazing มากๆอะถ้าเกิดว่าแบบได้ end the career กับตำแหน่งนี้จริงๆอะ คือใฝ่ฝันของเทียก็อยากจะเป็นนักแสดงระดับโลกอยู่แล้ว การแสดงเป็นสิ่งที่เทียรักมากๆ ซึ่งเทียก็จะ continue fighting for my future ก็จะทำไปเรื่อยๆอะค่ะจริงๆเทียก็วาง plan อยู่แล้วว่าปีหน้าหลังจากอำลาตำแหน่งเสร็จแล้วก็อาจจะกลับไปเพื่อที่จะแบบพูดคุยกับ director ต่างๆ ปีหน้ากลับไปแน่นอน แต่ว่าอาจจะไม่ได้อยู่ถาวรอาจจะแค่แบบบินกลับ ก็อยากจะขอบคุณมากๆนะคะ แฟนคลับนางงาม แล้วก็ไม่ใช่แค่แบบด้อมเทียเอง แต่ว่าตอนที่เทียประกวดวัน final คือมันเหมือนกับว่าแบบทั้งประเทศทั้ง ด้อมแบบด้อมทุกคนทุกนางงามเนี่ยคือรวบรวมกันมา support แล้วก็มาเป็นแรงเชียร์ให้กับเทีย มันทำให้เรารู้สึกว่า we really are a unity แล้วมันแบบมันทำให้เราประทับใจแล้วก็happy มาก ๆ ที่ประเทศไทยอ่ะสามารถที่จะแบบมาอยู่ด้วยกันมา union ด้วยกันเพื่อที่แบบจะได้ตำแหน่งนี้เอากลับมาให้คนไทยอะค่ะ